สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับคลิปของซาโตชิครับในโปเกมอนภาค Journey และสุขสันต์วันเกิดนะครับซาโตชิอายุครบ 10 ขวบครับครั้งที่ 25 แล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆคนครับน่าจะทราบกันดีครับกับอนิเมะโปเกมอนในตอนนี้เนาะเรียกกันว่า spoil เลยแล้วกันนะครับว่าเส้นทางของซาโตชิจะมีโอกาสประชันกับใครบ้างนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆครับยังไม่เคยรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้นะครับแล้วก็รอดูภาคไทยอยู่ครับผมอยากจะแนะนำครับว่า เพื่อนๆครับเก็บ reaction นี้ครับที่ยังไม่รู้เนี่ยเก็บไว้ดูทีเดียวครับของไทยจะดีกว่าครับมันเจ๋งมากๆและคลิปนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของซาโตชินั่นแหละนะครับถ้าใครจะหลบ spoil ครับก็ปิดไปได้เลยนะฮะงั้นเรามา เริ่มกันเลยดีกว่าครับไป สิ่งที่จะพูดต่อจากนี้ครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับล้วนๆครับไม่มีใครผสมเลยนะครับ peak สุดของคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Master Class ครับทั้ง 8 คน ตอนนี้ก็รู้กันไปแล้วนะครับว่ามีใครบ้างนะครับตามลำดับเลยครับอันดับที่ 8 ครับซาโตชินะครับอันดับที่ 7 ไอริสอันดับที่ 6 อลันอันดับที่ 5 ครับคาเน่อันดับที่ 4 ครับวาตารุอันดับที่ 3 ครับไดโกะอันดับที่ 2 ครับชิโรนะและอันดับที่ 1 ครับแดนดี้แดนดี้รีออนดันเด้แล้วแต่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่เลยครับอันนี้แต่ผมคงจะเรียกคำว่าลีออนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาหลักนะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับว่าซาโตชิเจอกับอะไรบ้าง ผมมาดูการแข่งขันทั้งหมดครับที่ซาโตชิได้ไต่ rank ขึ้นมาครับจนมาถึง top 8 เนี่ยก็เรียกว่ามันเริ่มนับมาตั้งแต่ตอนที่เจอกับเดนจิเลยดีกว่าครับการแข่งขันที่ซาโตชิครับเจอกับเดนจิเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ใช้ไม้ตายแซดนะครับแล้วก็ได้แสดงถึงความเก่งกาจของปิกาชูน่าจำกันได้ครับ ทั้งที่มันไม่ควรโดนไฟฟ้าเนาะสำหรับเอลิคิบูนะครับแต่กลับรับไม่ไหวครับนี่คือแมตช์ที่แสดงถึงศักยภาพของพิกาชูแบบจริงจังนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนตรงนี้ก็ถือว่าจบพิกาชูไปนะครับในแมตช์ที่ปะทะกับแมรี่ครับหรือน้องมานีเนี่ยก็ได้แสดงถึงสเกลพลังของเก่งก้าครับว่าเคียวไดแม็กซ์เก่งก้าเนี่ยสามารถต่อกรกับเคียวไดแม็กซ์ที่ชนะทางและแพ้ทางกันเองได้อย่างสูสีครับ บอกตรงๆครับว่าแมตช์นี้ผมดูแล้วค่อนข้างสนุกครับเพราะว่าโอลองเกะเนี่ยมันใช้ท่าแลเลียสครับปัดท่าของไดแม็กผีได้อีกนะครับถือว่าสุดยอดนะครับที่สามารถปัดท่าแรงๆได้และด้วยความที่เป็นซาโตชิเนี่ยชอบทำอะไรที่คนอื่นไม่คิดจะทำทำให้เกงก้าครับมีความสามารถแปลกๆที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเรียกว่าเป็นการดูดกลืนหรือว่ากินเข้าไปครับการทำแบบนี้เนี่ยทำให้พลิกชนะโอลองเกะของแมรี่มาได้ครับ ไม่ใช่เพียงแค่ชนะแมรี่ครับวิธีแบบนี้ครับยังสามารถเอาชนะโปเกมอนถึง2ตัวครับของคิมานะนะครับที่อยู่อันดับที่8ได้ครับอย่างเช่นไฟกอนครับ เพราะแมตช์นี้เนี่ยมีปัญหาครับกับพายุทรายครับซาโตชิเนี่ยก็เลยสั่งเกงก้าครับให้ดูดพายุทรายเข้าไปทั้งหมดครับเป็นใครครับใครก็อึ้งกันทั้งหมดครับ และยังสามารถเสมอกับนูเมกอนได้อีกครับถือว่าชนะทั้งไฟกอนแล้วก็นูเมกอนนะครับ หากพูดกันตรงๆแล้วครับว่าเกงก้าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเคียวไดแม็กซ์นะครับถือว่า ไม่โหดเลยครับ <laughs> ไม่โหดเลยแต่พอมันแปลเป็นเคียวไดแม็กปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรก็ได้มากกว่าที่คิดครับแล้วก็บทเนี่ยก็ค่อนข้างจะส่งไปที่ว่าถ้าเกิดจะใช้เกงก้าต้องเคียวไดแม็กเท่านั้นครับ ตัวต่อไปครับไคริวเนี่ยผมอาจจะไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยสถิติของมันเนี่ยมันไร้พ่ายครับมันไม่แพ้เลยครับแต่มันจะมาแพ้กับไฟก้อนของคีบานะครับคือแบบก็เจอแบบเต็มที่ครับ1-1นะครับแต่ว่าก็แพ้ไปถือว่าเป็นการแพ้ครั้งแรกครับแล้วก็เป็นการเปิดแสงครับให้กับเกงก้าไว้เยอะอยู่เหมือนกันครับต่อไปคือ2ตัวขอพูดควบเลยกันครับก็คือเนกิกาไนแล้วก็อูโอโนรากอนครับ บทนี้นะครับมันมีอยู่ประมาณ2ตอนติดนะครับเป็นบทที่แบบว่าให้ทั้งคู่เนี่ยพัฒนาไปพร้อมๆกันครับ จากการฝึกทั้งคู่นะครับแล้วก็จนไปปะทะกับ4จตุรเทพนะครับของคาร์ลอสนะครับเป็นจตุรเทพมังกรดาซิน่านะครับถือว่าดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาครับพูดตรงๆนะครับแล้วก็ซาโตชิเนี่ยก็กล้าครับที่จะเอาคู่นี้ลงด้วยครับ อันนี้เนี่ยถึงจะรู้สึกแปลกๆก็เถอะนะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่า2ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบทมันส่งมากๆเนื่องจากว่ามันแพ้ไม่ได้จริงๆ ในช่วงเวลานั้นเองนะครับเนกิกาไนท์เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดท่าไม้ตายใหม่ขึ้นมาเป็น signature ครับก็คือท่า Meteor Assault หรือว่า Star Assault นะครับซึ่งสามารถปิดเมกาจิวเทริสได้แหม มันอาจจะมาแค่ช็อตเดียวก็เถอะนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นผลของอูโนรากอนครับที่ทำ damage ไว้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันด้วยท่าน้ำแข็งนะครับส่วนอูโอโนรากอนเนี่ยก็ได้ท่าไม้ตายใหม่มาอีกนะครับก็คือท่า Dragon Rush หรือว่า Dragon Dive นะครับอาจจะมองได้ว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากครับสำหรับของตัวนี้นะครับโดยเอา4จตุรเทพคนนี้เนี่ยมาเหยียบขึ้นทั้งเนกิกาไนท์แล้วก็อูโนรากอนนะครับสองตัวนี้ มันดูรีบไปหน่อยนะ <laughs> เอาจริงๆเอาล่ะตัวต่อไปครับเป็นเด็กเส้นครับก็คือลูคาริโอนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าลูคาริโอเนี่ยของซาโตชินั้นยังไม่เก่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยบทมันค่อนข้างส่งแบบสุดๆเลยโดยมีเนื้อหาของเกโคงะเข้ามาอีกครับเป็นเกโคงะของซาโตชินั่นแหละครับที่คาร์ลอสครับโดยที่ซาโตชิจะไปหานั่นแหละแล้วก็ได้เจอจริงๆเกโคงะของซาโตชิเนี่ยก็ได้สอนสิ่งสำคัญในการใช้ออร่าแล้วก็ทำให้ลูคาริโอเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดไปอีกครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าได้ท่าเวอร์อลังการมาอีกครับผมแล้วแบบมันก็เกินไปอย่างเงี้ย ในตอนของเกโคงะครับตอนนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับกับการที่เขาไม่พูดถึงร่างซิงโคครับเพราะว่ามีฉากหนึ่งที่มันมีรูปอลันอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไม่โชว์ร่างของซาโตชิเกโคงะนะครับ ผมคิดว่าตอนมันมาแค่ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันออกมาโชว์เท่และมันก็ดึงดูดความสนใจไปเยอะมากๆครับผมพูดตรงๆแล้วก็ลูคาริโอเนี่ยแม่งกลายเป็นกระสอบทรายด้วยซ้ำ ถ้าถามว่าเกคุงะจะมาอีกไหมในอนาคต ผมมองว่าก็มาอีกครับแต่ไม่น่าจะกลับมาในทีมก็อย่างที่เห็นครับว่าต้นไม้แม่งตีเป็นปีๆครับจนลูกคุยแม่งคลอดมาก็ยังตีไม่เสร็จครับแต่สามารถจะโผล่มาได้อีกครับโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพียงแค่ซาโตชิมาเยี่ยมที่คาร์ลอสและเข้าไปในป่าก็มีโอกาสเจอครับ ยังไงยังไงเนี่ยซาโตชิเนี่ยกับเกคุงะเนี่ยก็ยังสัมผัสกันได้อยู่ครับไม่ได้ไปไหน ต้องเรียกว่าตอนนี้เนี่ยต้องไปโฟกัสกันที่ลูคาริโอแทนครับถือว่าเป็นตัวแทนของเกคุงะเลยแล้วกันนะครับ อาจารย์ลูกศิษย์เลยไหมก็อาจจะมองได้ในอนาคตนะครับถ้าเกิดลูคาริโอเนี่ยอยากจะมาฝึกนะครับก็น่าจะมาฝึกกับเกคุงะเนี่ยแหละครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมากนะครับเพราะซาโตชิได้พูดกันเอาไว้ แต่การฝึกนี้เนี่ยมันส่งผลต่อแมตช์ถัดไปครับและมันไม่ค่อยแฟร์มากๆครับสำหรับผมนะเพราะว่าการขึ้น top 8เนี่ยมันไปเจอกับคิบานะครับเป็นคนสุดท้าย การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยที่เจอคิบานะเนี่ยเขาใช้กฎได้1อย่างก็คือจะ Mega จะไม้ตาย Z หรือจะไดแม็กเนี่ยก็เลือกสักอย่างหนึ่งแต่รอบนั้นน่ะซาโตชิเนี่ยเลือกที่ใช้เคียวไดแม็กเกงก้าครับถึงกับต้องขอโทษลูคาโร่ว่าเฮ้ยไม่มีทางเลือกจริงๆว่ะเพื่อนและคิดดูนะครับว่าการที่เกงก้าเนี่ยเก็บได้ทั้งฟลายกอนแล้วก็เสมอกับนูเมกอนเนี่ย ถือว่าเก่งมากครับสำหรับเกงก้าครับการที่ให้บทมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือ1ต่อ1ระหว่างเดโรนอนเคียวไดแม็กซ์นะครับปะทะกับลูคาริโอแบบตัวเปล่าๆอ่ะตัวเปล่าๆถ้าเห็นแบบนี้ครับผมก็มองคิดในใจว่าโอ้เองเตรียมตัวแพ้ไปได้เลยว่ะมันคนละไซส์อ่ะมันสู้ยากมากเลยนะเองก็ไม่มี Mega ด้วยแค่โดนไอ้ไดแม็กเหล็กอ่ะทีเดียวนะหอบกินเลยแบบหอบเลยอ่ะและจากนั้นมันก็โดนท่าไดแม็กมังกรเนาะที่มันรอบๆหมุนๆน่ะแต่กลับไม่มีผลอะไรครับมันดันช้าพลังดื้อๆตรงนั้นครับนี่คืออะไรครับมันคือ skill พระเอกทำงานใช่ไหม คือลูคาริโอเนี่ยได้ชาร์จ Aura Sphere ครับหรือว่าคลื่นพลังอ่ะแล้วก็นึกถึงทุกๆคนครับที่ผ่านมาจากการซ้อมอ่ะอย่างกับโบรูโตะกำลังใช้กุศลจัดแล้วก็นารูโตะก็ช่วยอ่ะแล้วก็มีการวนภาพไปเรื่อยๆนะครับนี่มันเป็น skill พระเอกที่แท้จริงอ่ะตั้งแต่เคยดูโปเกมอนมาทั้งหมดนะครับรอบนี้คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่แบบ แม่งเกินไปอ่ะจน ลูกของไอ้คลื่นพลังอ่ะมันใหญ่อย่างกับเท่าบอลเกงกิอ่ะที่สำคัญครับซาโตชิเนี่ยมันดันพูดว่าเคียวได Aura Sphere ด้วย What มันไม่มี เอ็งตั้งชื่อท่าเลยเหรอหรือยังไงผมไม่รู้เหมือนกันคือตอนนั้นนั่งดูก็แบบเฮ้ย ใช่เหรอวะ แต่นั้นมันก็ปาไอ้เคียวได Aura Sphere ไปทะลุหินไดแม็กอะเปี้ยงเดียวหลับครับโอ้โหคือ มันอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะโอเคอ่ะได้อ่ะงั้นเชิญเลยขึ้นอันดับ8ไปได้เลย นี่คือ6ตัวนะครับที่ผมอยากจะพูดครับว่าพัฒนาการของโปเกมอนของซาโตชิเนี่ยที่มาถึงอันดับ8ได้เนี่ยมีบางตัวครับที่ค่อนข้าง บทส่งแบบ อวยเวอร์จริงๆอ่ะแบบบางตัวมันเก่งอยู่แล้วก็เอามาล้มเล่นนะอย่างไคริวอะไรอย่างเงี้ยครับปิกาจูนี่ยังรอดหน่อยนะ <laughs> ปิกาจูยังรอดถ้าพูดแบบตรงๆครับก็คือเขารีบไปครับแต่ระยะเวลาในการที่จะจบ series นี้ของ Journey เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วครับเนื่องจากว่า Gen 9เนี่ยจะวางจำหน่ายในปลายปีดังนั้นต้องรีบจบ series นี้ให้ทันครับอีกราวๆประมาณสัก น่าจะประมาณสัก30ตอนได้ครับ การแข่งขัน Master Class ครับทั้ง8คนเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่ากฎเนี่ยจะมาแบบไหนจะเป็นแบบ 1-1 หรือ 2-2 หรือ 3-3 หรือ double หรือจะเป็น6ตัวนะครับ เอาล่ะ ต่อจากนี้เนี่ยก็ขอพูดถึงเรื่องตัวละคร Master Class อีก7คนกันดีกว่านะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยซาโตชิครับเหมือนจะมีแววครับได้เจอกับวาตารุคนแรกนะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยมันมาจากนิตยสารนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันสักทีเดียวนะครับว่าใช่หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าอาจจะใช่ วาตารุเนี่ยเป็นหนึ่งคนครับที่ผมเนี่ยไม่ได้อยากจะให้เจอกับซาโตชิเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆนะครับเพราะว่าถ้ามีเวลาไม่มากก็ไม่อยากให้เสียเวลาจำนวนตอนครับไปกับการปะทะกับวาตารุคือที่ผ่านมาเนี่ยซาโตชินะครับได้เจอกับมังกรมาแล้ว2คนนะติดต่อกันเลยนะในการแบบ ขึ้นแรงอ่ะ ทั้งเจอของดาซิน่าเจอทั้งคิบานะทั้งสองนี่มันมังกรอยู่แล้วจะต่อมังกรอีกเหรออีกอย่างเนี่ยวาตารุเองเนี่ยเคยเป็นอดีตอันดับ2นะครับอดีตอันดับ2แต่กลับไม่ได้โชว์ว่าตัวเองนั้นมีไม้เด็ดอะไรครับเพราะว่าตอนสู้กับ ลีออนเนี่ยก็ใช้เกราดอสสีแดงเนาะแล้วก็โชว์แค่ไดแม็กเฉยๆความน่าสนใจสำหรับผมเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ สู้สูสีไหมผมว่ามันก็ไม่อะ วาตารุเองเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแชมเปี้ยนนะครับในภูมิภาคคันโตแล้วก็โจโต ถือว่าเก่งนะครับได้ทั้ง2ภูมิภาคถือว่าเก่งสุดๆเลยนะหากเรามามองกลับกันนะครับคนในคันโตและโจโตเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือและเก่งกาจมากแต่อาจจะออกเดินทางไปตีที่ภูมิภาคอื่นก็ได้อย่างซาโตชิเป็นต้น ผมคิดแบบนี้นะหากซาโตชิเนี่ยได้วาตารุเป็นกระสอบทรายก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีครับที่ได้ตบ อดีตที่2นะครับของโลกนะครับ <laughs> เอาล่ะต่อไปครับคนที่2ครับอันนี้ผมไม่เรียงแล้วกันนะครับคนที่2ไอริสเนี่ยคนนี้เนี่ยผมเองก็ไม่อยากให้เจออีกเหมือนกันครับไม่อยากให้เจอซ้ำเพราะว่าเขาได้เจอกันแบบ ดุเด็ดเผ็ดมันไปแล้วนะครับไม่ได้มีความตื่นเต้นเท่าไหร่ก็โชว์หมดแล้วนะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า เธอไปแอบเก็บแต้มตกกับใครมาเด้งมาที่7ได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาครับแต่ก็ มันก็เหมาะสมครับที่เขาได้เป็นแชมเปี้ยนของภูมิภาคอิชูนะครับ ต่อไปครับคนที่3ครับคาเน่แชมเปี้ยนภูมิภาคคาร์ลอสนะครับรายนี้เนี่ยเคยปะทะกับซาโตชิมาแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นการดูแบบ service แล้วกันนะครับซาไนปะทะกับเกโคงะ เพื่อให้คนดูรู้ถึงสเกลพลังของซาโตชิเกโคงะที่แท้จริงนะครับเพราะได้ปะทะกับเมกาเซอร์ไนแล้วก็สู้ได้ด้วย สำหรับคาเน่เนี่ยถ้าใช้เซอร์ไนแบบปกติ เจอแบบตัวต่อตัวนะแบบอีกฝั่งหนึ่งไม่ Mega เซอร์ไนท์ก็ไม่ Mega นะผมว่าเซอร์ไนท์ของคาเน่เนี่ยก็โอ้โหก็ร้ายเอาเรื่องนะครับขนาดเก้คงงะในช่วงนั้นน่ะก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำครับจนต้องเค้นซาโตชิเก้คงงะออกมาสู้อ่ะ ถามว่าอยากให้เจอกับซาโตชิไหมสำหรับคาเน่นะครับผมก็เฉยๆครับสำหรับคนนี้ถือว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้มีอะไรกันครับมันก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันครับแต่แมตช์เซอร์ไนท์กับเคียวโคงะเนี่ยผมว่ามันเป็นคู่เอกที่ตีกันไปแล้วอ่ะมันน่าจะมากพอครับที่จะมีรอบ2ต่อไปครับคนที่4ครับไดโกะแชมเปี้ยนภูมิภาคโฮเอ็นคนนี้เนี่ยผมอยากให้เจอกับซาโตชิเหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่เคยเจอแมตช์เต็มๆเท่าไหร่นะครับหรือว่าเอาตัวเอกมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ารายนี้เนี่ยน่าจะได้ปะทะกับอารันซะมากกว่านะครับ คนที่5ครับข้ามมาเลยครับแดนดี้ลีออนดันเด้นะครับแชมเปี้ยนไร้พ่ายผู้นี้ครับแชมเปี้ยนของภูมิภาคกาล่านะครับ ผมว่าคนนี้นะครับไปรอข้างบนเลยก็ได้ครับมันค่อนข้างจะแต่ถ้าบทมันเนี่ย กะให้เราแบบเดาไม่ได้แบบพลิกอะไรอย่างนี้นะครับโอกาสที่อารันจะเจอกับชายคนนี้เนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับเป็นศึกได้ครับเป็นศึกระหว่างเคียวไดแม็กลิซดอนนะครับเจอกับเมกาลิซดอนเอ็กครับผมว่าก็น่าสนุกนะเอาจริงๆ คนที่6ครับชิโรนะแชมเปี้ยนของภูมิภาคชินโอนะครับ คนนี้ผมบอกเลยว่าผมเชียร์มากๆครับน่าจะเป็นคนที่ผมอยากให้เจอกับซาโตชิมากที่สุดในบรรดาทั้ง7คนครับ เป็นแชมเปี้ยนที่ใช้โปเกมอนที่หลากหลายและสร้างความท้าทายให้กับผู้เล่นเกมโปเกมอนอย่างเราครับที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยชิโรนะเนี่ยอยู่อันดับที่2และนี่นะครับคือจุดที่สำคัญเลยครับ ถ้าอยากจะให้ซาโตชิเจอกับใครสักคนเนี่ยผมอยากให้ซาโตชิเนี่ยเจอของที่สุดของอันดับครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยประมาณนี้ควรจะต้องเจอครับเพราะจะแสดงถึงว่าซาโตชินั้นเก่งระดับประมาณไหนนะครับ และคนสุดท้ายครับคนที่7ครับอารันครับผมว่ากันตามตรงนะครับ อารันเป็นคนเดียวครับที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนข้อมูลมันบอกว่าเป็นแค่แชมป์ลีกเฉยๆก็คือแชมป์ลีกตอนที่สู้กับซาโตชินั่นแหละ หลายๆคนครับก็คงงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ไปแทนที่คาเน่นะครับเพราะคาเน่เป็นแชมป์ลีกของคาร์ลอสนะครับจริงๆการที่เป็นแชมป์ลีกได้เนี่ยมันจะต้องไปตบท้าตบกับ4จตุรเทพก่อนนะครับแล้วก็ไปท้าแชมป์ได้อีกทีนึง ซึ่งกรณีของอารันเนี่ยอาจจะทำให้สำเร็จก็ได้หรืออาจจะล้มเลิกก็ได้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ถามว่าแชมป์ลีกมี Impact ไหมมีครับ ลองดูดีๆนะครับทั้ง7คนนะครับยกเว้นอารันนะเป็นแชมเปี้ยนกันหมดเลยไง แต่ว่าในข้อมูลที่มันโชว์อ่ะซาโตชิไม่บอกว่าซาโตชิเป็นแชมป์อโรล่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นจุดนี้เนี่ยน่าจะคิดอีกจุดหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นแค่แชมป์ลีกแล้วสามารถไต่มาถึงอันดับ6ได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดามากๆนะเราคิดดีๆนะครับจริงๆเนี่ยสเกลพลังของอลันเนี่ยเราวัดกันได้ตั้งแต่ตอนพิเศษแล้วครับว่าเขาสามารถเอาชนะ4จตุรเทพของคาร์ลอสได้ รวมไปถึงการที่เขาเคยปะทะกับไดโกะมาแล้วนะครับและเอาชนะซาโตชิในช่วง XY เรียกว่าเป็นช่วง peak ของหลายๆคนเฮ้ยช่วงนี้แม่งเก่งสุดแล้วของซาโตชิก็ยังแพ้ครับแต่ผมก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าเน้นแบบขยี้เลยนะครับว่า เกโคงะของซาโตชินั้นยังไม่เคยชนะลิซอนของอารันแม้แต่ครั้งเดียวครับถ้าเจอกันแบบ2ใน3อ่ะคือแพ้ไปแล้ว 2-0 นะครับลิซอนของอารันเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่สุดที่สุดจริงๆนะครับถ้าคิดว่าเกโคงะของซาโตชิเก่งที่สุดในทุกๆตัวที่มีมันก็ใช่แต่ไม่ใช่ที่สุดแน่ๆครับในทีมของซาโตชิเราควรจะต้องไปโฟกัสเจ้านั่นหน่อยครับหนูเหลืองครับที่มันแบกทีมที่มันตีก่อนหน้านั้นนะครับ ดังนั้นครับคนที่จะมาแก้มือให้กับเกคุงะถ้าเกิดเจอกับอารันนะครับก็คือลูคาริโอครับจะได้เคยเล่าว่าโดนเกคุงะซ้อมเนี่ยเป็นกระสอบทรายมันก็ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเจอช่วงหลังแล้วเนี่ยในสภาพที่พร้อมผมว่าลูคาริโอครับก็มีสิทธิ์ที่จะเหนือกว่าซาโตชิเกคุงะแน่ๆผมเชื่อแบบนั้นก็ดูท่าแม่งดีครับบอกิกิขนาดนั้น และดูบทนะครับที่มันทำมาเนี่ยครับหมายถึงคนเขียนเนี่ยมันเขียนมาซะแบบโอ้โหโอเวอร์มากจะเรียกว่าเหนือกว่าอาจารย์ก็ลูกศิษย์เนี่ยแหละครับ <laughs> ถ้าถามว่าอารันเนี่ยเหมาะสมที่จะมาแข่งกับซาโตชิไหมผมว่าก็เหมาะครับเพราะมันจะดูเป็นแมตช์ล้างตาดีนะครับเหมือนล้างบาปอะเพราะว่าเป็นคนเดียวครับที่ดูอิสระที่สุดครับเป็นตัวละครที่เหมือนกับซาโตชิเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในเกมไงมันไม่สามารถอ้างอิงได้ ถ้าให้เลือกแข่งแบบ3รอบครับผมอยากให้ซาโตชิเนี่ยเจอกับใครผมอยากให้เจอกับอารันคนแรกแล้วก็ตามด้วยชิโรนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแชมเปี้ยนไร้พ่ายนะครับ แต่ถ้าเอาแบบดูมันๆน่ะผมอยากให้คนแรกครับเจอกับไดโกะแล้วก็เจอชิโรนะนะครับส่วนรอบชิงเนี่ยจะเจอใครก็ได้แต่อยากให้อีกสายหนึ่งอ่ะเป็นอารันเจอกับแชมป์ไร้พ่ายครับหลายๆคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ครับก็คงคิดว่าเอ้ยทำไม overboot ให้คุณค่ากับอารันเยอะมากขนาดนั้น หากบทเนี่ยมันปูแบบเดาง่ายเกินไปเนี่ยมันก็จะง่ายครับว่าใครจะชนะใช่ปะล่ะแต่ที่ไม่ง่ายจริงๆเนี่ยคือปลายทางของไอ้แข่งครั้งนี้ ซาโตชิจะเป็นแชมป์หรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดครับ จากที่ผมได้อยู่ใน community ของโปเกมอนมานะครับก็ได้นั่งอ่านแบบ ลับๆนะครับก็มีความคิดว่า หลายคนก็คิดว่ามันจะจบลงที่ภาคนี้ไหมนะครับผมก็ต้องตอบครับว่าไม่ทราบครับรอดูไปครับถ้าตอบแบบส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะจบครับอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นแชมป์โลกแล้วมันจะยังไงต่อเหรอคือคำพูดของแชมป์คนหนึ่งนะครับเขาพูดไปครับว่ามันยังมีอีกหลายคนครับที่เหนือกว่าเราเยอะนะครับแต่เขาแค่ไม่ร่วมแข่งเฉยๆครับอ่ะยกตัวอย่างก็ได้ครับที่เราคาดหวังว่าจะได้เจอคนนี้ทาคุโตะครับก็ไม่อยู่ไม่มีใช่ปะล่ะทำให้เป้าหมายในครั้งต่อไปของซาโตชิเนี่ยอาจจะเจอกับเป้าหมายที่เข้าใกล้กับคำว่าโปเกมอนมาสเตอร์ก็ได้นะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ที่สุดก็ได้แค่แบบมันอาจจะดูเป็นทางการหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไหนๆก็พูดถึงทาคุโตะแล้วครับ ทาคุโตะมันไปไหนล่ะครับไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าตัวละครตัวนี้ทาคุโตะเนี่ยยังตราตรึงใจอยู่กับคนที่ติดตาม series โปเกมอนแน่นอนครับ ผมคิดว่าเขาต้องกลับมาสักตอนหนึ่งอะไม่ใช่แข่งระดับโลกหรอกประมาณนั้นนะผมว่าดูจากทรงแล้ว มันเป็นเรื่องที่เดายากมากนะครับว่าใครจะเจอใครใครจะใช้โปเกมอนอะไรนะครับโอเคผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง Master Class ทั้ง 8 คนเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเองเนี่ยก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มมากกว่านี้ครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับจะมาพูดเยอะๆแล้วก็ในหัวเองก็ มีหลายๆอย่างที่อยากจะปะติดปะต่อนะครับโอเคเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับลองทายกันไหมว่าซาโตชิจะเจอใครบ้างและจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับก็มาติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโอเคใครที่ชอบครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ